ดูก็ สติดีนะ คิดบอกว่าเราจะร้อยยังไงได้กว่าจะร้อยกัน และขนาดนี้ ไอ้รูนี้ไม่มีอะไรเข็มผ่านไม่ได้เลยเข็มเล็กแค่ไหนผ่านไม่ได้ แกก็เลยทำอย่างไร ก็เลย คิดว่าถ้าจะรอดได้ก็คือ มดรอดได้ มดรอดได้ก็เลยเอามดมาล่อ เอาน้ำตาลไปล่อให้อีกฝั่ง พอมดรอดได้ก็เอาเชือกเนี่ย ได้ไม่ละเอียดผูกมดอีกทีหนึ่ง พอผูกมดมันลอดเข้าไป ลอดลูกปัดเข้าไป มีกี่ลูกมันลอดไปหมดเลย ให้เรากี่ลูกบอกว่าตนร้อยได้หมดเลยสติเขาดี สติเขาดี อย่างเราเห็นแล้วโอ้โหปัญหายากๆเราก็ไม่อยากจะคิดแล้วหรอก แต่บอกว่าตัวเองว่า ในชาติที่เป็นบอกว่าตัวเองมีสติเยอะมาก ใช้ไม่หวาดไม่ไหว เจอปัญหาอะไรที่มันมากมาย คลี่คลายได้หมดเลย บางทีเขาก็มาทดลองปัญญา ทดลองปัญญาบอกว่าตน ทดลองปัญญาบางทีก็ มีนกตัวหนึ่งมันคาบแก้วมณี มันคาบแก้วมณีมาแล้วก็แก้วมณีดวงนั้น มันเอาไปไว้บนยอดตาล ทีนี้แก้วมณีก็พอพระอาทิตย์ขึ้นมาแสงพระ แก้วมณีก็ส่องสว่างไปที่สระ น้ำนี่ สระน้ำของพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็บอกโอ้โห สระเราดีแก้วมณี ถามพวกบัณฑิตทั้งสี่พวกแสดงครับบัณฑิตอะไร พอถามไป แสดงบัณฑิตก็โอ้โหคิดได้ยังไง โอ้โหจะเอาแก้วมณีถวายพระราชาทำอย่างไร เกณฑ์ชาวบ้านมาขุดลอกสระ ขุดสระหมดเลย ไม่ใช่ขุดสระที่ไม่ใช่งานเล็กเลยหรอกสระก็ใหญ่ ขุดตั้งหลายวันกว่าจะแห้ง พอแห้งแล้วก็มีแต่ปลา แก้วมณีก็ไม่ดี ทีนี้ก็พอไม่ดี ทำอย่างไร สุดท้ายก็ปล่อยน้ำลงใส่พอปล่อยลงสระก็ปรากฏว่าแก้วมณีก็ปรากฏอีกในสระ ทีนี้บอกว่าสดก็ไปถามบอกว่าสดหมอสดก็บอกว่ามีสติเองคนมีสติจะคิดออกเลย อ๋อ หมอสดก็บอกแสงสะท้อน มีการสะท้อน พอมีสะท้อนก็เลยบอกว่าแก้วมณีมีน่าจะอยู่บนต้นตาล ก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่ใช่อยู่ในสระหรอกพระองค์ แก้วมณีเนี่ยอยู่บนต้นตาล ถ้าพระองค์ไม่เชื่อก็ให้ราชบุรุษปีนต้นตาลไป แต่คนหาบนต้นตาลก็จะเจอแก้วมณี ราชบุรุษเขาก็ปีนขึ้นไปบนต้นตาล เข้าไปเจอแก้วมณี เอามาถวาย พระเจ้าแผ่นดิน อันนี้จะเห็นว่าพระโหโกติมีสติดี เมื่อสติดีเราก็ไม่ต้องกลัวเลยคนมีสติดีนี่น่ากลัว มีสติดีน่ากลัวมาก น่ากลัวยังไง น่ากลัวบางคน อย่างคน สังคมไทย ผู้หญิงที่มีสติดีก็มีเป็น พยาบาลเขาอยู่ในคลินิกห้อง พอมีโจรเข้าไป ไปปล้นเลย พอไปปล้นปรากฏว่าสติแกดี แกก็ กลัวก็กลัวบางคนก็ทั้งด่าแล้วอะไรทั้งว่าแล้วเขาก็ มีมีดอยู่เขาก็แทงตาย แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ด่าไม่อะไรโจรเลยนะ อยากได้อะไรก็เอาไปเลย ของไปเลยตามสบายขอแต่ชีวิต เอาไปเถอะของเหล่านี้หาใหม่ได้ ไอ้โจรมันก็ เราก็แทง ไปทีนี้แกก็โจรแทง จะตายแล้ว แกพูดประโยค โจรกลับใจ พูดประโยคบอกว่า พี่ก็ไม่ใช่คนรวยแล้วพี่ก็เป็นลูกจ้างเขาเหมือนกัน พี่ก็ทำมาหากินเหมือนผมบอกนั่นแหละ พอเขาได้ยินว่า พี่ก็เป็นลูกจ้างเขาเหมือนกันทำมาหากินเหมือนกันไม่มีเงินอะไร โจรมาได้สติ คิดว่าโอ้ใช่เลยก็เลยไม่แทงให้ตาย เอาสมบัติอะไรเราก็เห็นใจเหมือนกัน คนเราถ้าพูดให้ ถูกจุดจริงๆแล้วคนเรามันก็ฟังกันได้ เป็นคนแล้วมันฟังภาษาคนเข้าใจ ก็ปล่อยวางสติแกก็ดีเลย สติก็ดีเจอเหตุการณ์คับขันแล้วก็ผ่านมาได้ ก็แสดงว่าเป็นโชควาสนาใหญ่เราเอง ทีนี้ คนบางคน ปัญญาดีปัญญา ดีก็ เรียกว่าความรอบรู้ เจออะไรที่เขาเรียกว่า มองออกหมดเลยเหตุผลเกี่ยวโยงถึงกัน มาจากไหนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างไรสาเหตุจากใคร มองไปถึงตัวใหญ่ต้นใหญ่ได้เลย อันนี้มองออกหมดก็มีปัญญาเยอะ มีปัญญาเยอะก็ อย่างพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าพอ เรียกว่าพอพระองค์เกิดมา ครองราชย์ พอครองราชย์เสร็จก็เลยเรียกว่า พอครองราชย์เสร็จก็ ทำให้พระองค์เนี่ย ในสมัยหนึ่งใครเห็นคนแก่ คนเจ็บคนตาย พอเห็นก็คิดออกว่า เราก็จะต้องแก่เราก็จะต้องตาย เกิดดีทางที่เกิดมันก็ต้องดี คิดออกปัญญา แต่ปัญญาเกิดขึ้นก็เลยแสวงหา โมกขธรรมออกไปแสวงหาโมกขธรรม แสวงหาอย่างไร แสวงหาก็คือว่า ออกไปบำเพ็ญทุกขกิริยาธรรม บำเพ็ญทุกขกิริยาปัญญาก็เกิด บอกว่าก็เหมือนพิณนะ ถ้าว่ามันแห้งเกินไป มันก็ขาด ถ้ามันหย่อนเกินไปมันก็ไม่ดังมันต้อง มัชฌิมาปฏิปทา ปัญญาเกิด ปัญญานี้ก็จะคอยตัดสินอยู่เป็นช่วงๆเลยนะ เราถ้าใครมีปัญญาดีๆหรือว่า ปัญญาดีๆในสังคมไทย คนที่มีปัญญาก็ดี ปัญญาดีๆก็มีเยอะ ก็มีเยอะเลย ทีนี้ก็ ถ้าว่าเราอบรมให้มันมาก อบรมให้มันมากปัญญาของเราก็จะเพิ่มพูนพัฒนา ไม่ต้องมากลัวปัญญาน้อยปัญญาอาจจะได้รับมาจากการฟัง บางคนก็ได้รับปัญญาจากการ อ่านจากการเขียน บางคนจากการคิดบางคนจากการภาวนามา จนวันตกผลึก บูรณาการแก่เต็มรอบเราก็จะทำให้ตัวเองนี้ เรียกได้ว่าเป็นคนมีปัญญา พอปัญญามาปัญหาทั้งหลายมันมีมันตัดสินได้หมดเลย มันตัดสินได้หมดนะ ตัดสินได้หมดปัญญาเกิด ถ้าว่าปัญญาไม่ดีพอมีปัญหาบางคนก็ตัดสินปัญหาไม่ถูก เดินเอาสะพานลอยบ้านไป ได้หลายชั้นบ้างโดนลงไป ในการแก้ปัญหาเพราะไม่มีปัญญา เพราะว่าในช่วงนั้น ความ เสียใจ เศร้าใจโศกใจ มันเข้าไปในภายในพอมันเข้าไปแล้ว ก็ทำให้จิตใจเนี่ย ไม่ปกติแล้วก็ตกไปอยู่ในความโศก พอตกอยู่ในความโศกยังอกหักมาอยู่แต่นี้มา บางคนหาทางออกไม่เจอ ตอนหลังก็มองดูไม่เห็นใครเลยก็เห็นแต่แฟนคนนี้ พอเห็นแต่แฟนคนนี้ก็เลยเสียใจไปกระโดดตึกตาย บางคนก็กระโดดสะพานลอยตาย บางคนก็เดินให้รถชนตาย คือช่วงอารมณ์แล้วถามว่ามันบางคนก็ถือว่ามันเป็นอารมณ์ที่หนักมาก คือตายก็ตายไปเถอะ เขาคาดหวังแล้วแต่ว่า หลังจากจบปัญหา เราก็คิดว่าหลุดปัญหาได้ แต่ชาติต่อไปก็เจอปัญหาที่แก้ไม่ได้อีกเยอะๆเลย ถ้าตายอย่างนั้นไปไม่ดีไปไม่ดีตายด้วยความโศก ไปไม่ดี อบายทุคติวินิบาตนรกสัตว์เดรัจฉาน เป็นอันหวังได้ ถ้าว่าเราตายด้วยทานศีลภาวนา ตายด้วยกุศลเนี่ยหรอ ภพชาติ ที่ดีสวรรค์ จาตุมหาราชิกาตาวติสายามารุสิตานิบารติปรินิพิโตสุวัตวัตติตัวนี้ก็เป็นที่หวังได้ ถ้าเราตายด้วยทานศีลภาวนา ถ้าเราตายด้วย ความทุกข์ทรมานโศกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส เศร้าโศกเสียใจในภายในอาฆาตพยาบาท อิจฉามัจฉริยะในภายในถ้าตายด้วยสิ่งเหล่านั้น จิตใจก็เรียกว่าไม่ดี โลภะมากไปไหน ไปเป็นเปรต โทสะมากไปไหน ไปนรก หมกไหม โมหะมากไปอะไรไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระเจ้าบอกไว้หมด เราอยากเป็นอะไรอ่ะ โทสะมากก็โทสะมากขาดสติลง ชักปืนมาแล้วยิง พอยิงก็โทสะใช้ไปแล้ว ถ้าเขายิงตอน ที่เรายิงเขาตอบก็ ไม่เป็นไรเสียโทสะก็ไปนรก ถ้าว่าหลงก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราเห็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหม ไม่มีการโอกาสที่ประกอบการศีลภาวนาไม่มีเลยนะ ทุกวันก็เห่าหอน เดี๋ยวตามคน อาศัยคน ฟังธรรมก็ไม่ได้ฟังหรอกฟังก็ไม่รู้เรื่องทางศีลภาวนาไม่มีโอกาสทำไม่มีโอกาสสร้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็จะต้องตกต่ำไปเรื่อยๆเลยหมดนะ เป็นมดเป็นแดงเป็นแมลงเป็นเหลือบ เป็นลิ้นเป็นยุงเป็นลมเป็นแดดอะไรลงไป เป็นลายเป็นเล็กลงไป ไม่ใช่ว่ามันจะ หยุดแค่นั้นปัญหาของชีวิตถ้าเราตัดสินไม่ถูกแก้ไม่ถูกมันก็จะเป็นปัญหาให้เราแก้ที่ยิ่งใหญ่ได้ จากปัญหาหนึ่งไปเจออีกปัญหาหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่แก้ไม่ตก อันนี้ก็ เรียกว่า พระธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าเป็น เอหิปัสสิโก ควรที่จะเรียกให้มาดู มานะมาดูนี้ความอัศจรรย์นี้ รู้เห็นได้ด้วยใจของท่านเอง คนอื่นนั้นเป็นผู้บอก ผู้แสดงถ้าท่านน้อมนำมาความทุกข์ปฏิบัติกลับแล้วเหรอเราไม่รับ กลับแล้วแหละ ก็ ทำแล้วเหรอ
ก็จะเจอกับท่านเดี๋ยวถวายปัจจัย
เหรอ ไปอังกฤษ ก็นี่ให้หนังสือไว้หนังสืออ่านดูเรื่อง
ค่ะ
อ่านหนังสือว่า โชคดีกันใหม่ แล้วมีวาสนาก็เจอกัน